Run 'em like run 'em, run 'em. Run 'em like run 'em, run 'em.
มา ต่อเลย มืดแล้วนะครับคืนนี้เดี๋ยวผมขอตั้งไฟก่อน จะได้สว่าง เออเหมาะแก่การ creeper จะมาระเบิดทุย เอาเอาตั้งผิดที่ เสือกเลย ตรงนี้เสือกเลย อ่า ข้างๆเป็นฟาร์ม ฟาร์ม ตรงนี้เป็นฟาร์มวัว ตรงนู้นเดี๋ยวเป็นฟาร์มหมู โอเค เรียบร้อย มันจะต้องให้อาหาร เท่าไหร่ครับเนี่ย หนึ่งจะอิ่ม ตอนมันจะมันจะต้องให้ตอนไหน ตอนไหนอะ อ่ะ มันไม่หิวอะ มันไม่หิวอะตอนเนี้ย มันหิวตอนไหนอะ นี่ไง ไม่หิวอะ ไม่หิวแล้วมึงมากันทำไมเนี่ย โอ้ เสียเวลา ไปต่อ เดี๋ยวไปตามหาหมูมืดแล้วนะฮะ ใช้วิธีเดิมครับ นอน เดี๋ยวผมขอเก็บของก่อน แต่ทำไมไม่เอาของมาไว้ในบ้านวะ ไฟ เยอะ โอเค เอ่อ วางไฟไว้รอบๆบ้านเลย กันบ้าน ไม่ใช่ กันซอม นั่นไง โอ้โห เต็มหน้าเบย จะไฟปะล่ะ นี่ไง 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 มีอีกปะ จะได้ให้ความสว่างแถวๆบ้านนะ จะได้ไม่มีตัวอะไรมาเกิดแถวบ้าน เพราะตอนดึกๆมันจะมีซอมบี้มาเกิดสปอนอยู่แถวบ้านเนี่ยฮะ เราก็ต้องตั้งไฟไว้นะฮะ ไม่ให้ สัตว์ร้าย มาทำลายบ้านเรา ตั้งไว้ไกลสิบไมล์ ไกลไปไหม ตัวเหี้ยเนี่ยแหละ เป็นหลุมเป็นบ่อแจ้งอบต.แม่งใกล้บ้านกูเลย อ่า ตั้งใกล้ๆบ้าน แถวนี้ก็สำคัญนะฮะ นี่ไง แหล่งเลยเนี่ย เนี่ย แหล่งเลยเนี่ย เออ นี่ไง ตั้งไว้ ตรงไหนมืดๆอีก นี่ ตั้งแม่งกันหมด ทำไมมึงไม่ไปปรึกษากัน ไฟฟ้าเลยล่ะ เขาจะได้มาติดไฟให้มึง มันมีไหม อืม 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 เด้ง เบบี เด้ง เบบี ตั้งไฟ ตรงนี้ด้วย เออ เดี๋ยวแม่งมาเกิดตรงนู้นด้วย นี่กูบ้าหรือเปล่าเนี่ย ไม่บ้านะฮะ มาตรการป้องกัน <laughs> บ้านเนี่ยกับวางไฟอะนะ อยู่แบบยาจกไฟแม่ง อย่างวางเลย ไม่กะ กูตั้งไฟทั่วแมปเลยดีไหมมึงพวกมึงจะได้ไม่ต้องเกิดกัน อันนั้นก็บ้าไปนะฮะ ต้องไฟแม่ง <laughs> ยังกับรปภ ป้องกันไอ้ ไอ้สัตว์ร้าย ตัวตัวนี้แหละ ตัวนี้แหละตัวนี้แหละ ยังไม่ตายมันยังไม่ตาย ฮ่าฮ่าฮ่าพื้นที่นี้เป็นของเราแล้ว ทีนี้ตอนเช้าเราก็จะไปหาหมู หมูหมู กัน นะจ๊ะ แล้วทำไมไม่เอากล่องไปไว้ในบ้านเหรอ ไม่เอานะฮะมาตรการรักษาความปลอดภัยเราเอาข้างนอกไว้แค่นอนครับข้างในเป็นที่ซุ่มโป่ง กันตัวเหี้ยเข้าไป นอนต่อ นอนสิเออ เช้าปั๊บ ได้เวลาตามหาหมู ที่จากหายไป อ่า ถือแครอทรอไว้เลย ไปตามหาหมูกันไปทางไหน ไปทางเดิมแล้วกันนะฮะทางนี้ครับ โอ้เป็นหลุมเป็นบ่อกูเริ่มรำคาญ creeper แล้วเนี่ยนะ แม่งระเบิด ถ้าระเบิดแล้ว บ่นปั๊บแม่งมาเลยอะ เสือกเลยเสือกเลย ไปทางนี้ ทางนี้ต่อโอ้โหเป็นไง หลบแบบผู้เชี่ยวชาญทางด้านจิตวิทยาเกี่ยวส้นตีนเลย หมูแถวๆนี้น่าจะมีเดี๋ยว เจอหมูเดี๋ยวผมตัดมาเลยนะฮะ ตุ่มตุบตุบอบปะกังน้ำตุยเจอหมูแวว ฮิว ฮัลโหล What's up เดย ไกลมาก ไกลมากประมาณ หกร้อยกว่าได้ เจอน้องหมูแล้วต้องพาน้องหมูเรากลับ กลับไปที่ฟาร์มนะฮะเพื่อแสดงความเป็นเจ้าของ ซึ่งโอ้โหถ้าจะพากลับนี่ แสนไกล มาเร็วน้องหมู น้องหมูมา มาตามพี่ เดี๋ยวพี่พากลับบ้าน เดี๋ยวพี่พาไปเลี้ยงนะ เออ มากันเยอะๆ เอาเอาเอาขึ้นทางนี้ขึ้นทางนี้ปลอดภัยกว่า โอเค ถ้าจะพากลับบ้านนี่เป็นครึ่งชั่วโมงได้ครับงั้นเดี๋ยวผมขอตัดกลับไปที่บ้านเลยแล้วกันเมื่อพาหมูกลับถึงบ้านเสร็จแล้วนะฮะ บ๊ายบาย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 ท่านผู้ชมเร็วบ๊ายบาย หมู หมู หมูมาไม่ถึง มันยังไม่ตายแต่ผมจะตาย ช่วยด้วยมันลอบฆ่า ไอ้พวกเวน ไอ้ชั่ว หมูยังไม่ตายนะฮะ แต่ผมจะตายก่อนเกือบตายดูเลือดดิ หมูอยู่ตรงนี้เองใกล้ๆแค่เอื้อมเองโอ้โหแต่แม่งมาเหมือนแบบรอบสังหาร แม่งรอรอบสังหาร กูกินไก่แก้เครียด กินไก่เลือดมันเพิ่ม กูจะได้ไปเอาหมูกู หมู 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 หมูไม่ตายสักตัวเลยนะพยายามเอามาให้ได้ครบทุกตัว หมูดื้อมากเลยไม่ยอมตามเราอ่ะ แม่ง เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรู้เลยกลางวันเดี๋ยวพวกมึงนะ ฟันเรียงตัวเลยเดี๋ยวก่อน เฮ้ย พยายามเอาหมูมาให้ครบสี่ตัวนะมีอยู่สี่ตัว ยังไม่ตายสักตัวแต่ไม่รู้ตอนนี้เป็นยังไง จะตายบ้างหรือเปล่าก็ไม่รู้ มันอยู่ตรงนู้นเองใกล้ๆทางขึ้นสะพานที่ผมต่อสะพานมาสะพานวัว สะพานควาย <laughs> อยู่ตรงสะพานควายตรงนั้นนะฮะ เดี๋ยวขอกิน กินในพวกนี้ให้เสร็จก่อนกินไก่ แม่ง แม่งมา แม่งมารอบฆ่า กูนอนดีกว่าให้มันเช้า กูจะได้ไปเอาหมูกูหมูกู เช้าเร็ว เช้าหมูเขา หมูจ้า พี่มาแวะเฮ้ย ตกใจหมดไปแล้ว เหยียบร้อยห้าสิบ หมู หมูหมู หมูจ้า หมูอืมไอพวกหานี่ยังอยู่ดูดิเป็นแสนแหละ หมูอยู่ไหน เนี่ยหมูแถวนี้แหละ ชิบหายแล้วไปไหนแล้ว หมู หมู หมูจ้า หมูปิเก้ นั่นไงหมู ครบสี่ตัวเลยมาเร็วมาเร็ว พี่มาแล้ว มาเร็วมาเร็วเร็วหิวไหม ตามมาก่อน อยากกินต้องตามมา เร็วสิตามมา เดี๋ยวเด้อ ตามมาแล้ว นะ มีงอนมีงอน มีงอน มีงอนกินเปล่า เอาของกินมาละไปแล้วหายงอนแล้วไปเดี๋ยวตัดไปที่บ้านกันเลยนะครับบ๊ายบายเลยบ๊ายบายอีกรอบนึงเอาอีห่า ไม่ตามมาล่ะงอนงอนมีงอน ในที่สุดนะฮะ ภารกิจเสร็จสิ้นแล้วต้นไม้นี่มึงมาจากไหนเนี่ย ออกไป จะให้หมูอยู่เสือกเลยมึงเสือกเลย ไงวัวเจอเพื่อนใหม่เออเอออ๋อขอขอหญ้ากูแดก กูขอโทษลืมลืมให้ ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยวขอขอสร้างสร้างฟาร์มหมูก่อนนะ เขาสร้างฟาร์มหมูแป๊บนึง เอ่อ วางวางเลยแล้วกัน วางแม่งยาวๆเลย วางแม่ง อ่ามีต้นไม้ด้วยติดต้นไม้ด้วย วางแม่งยาวๆเลย พอยังอ่ะเออพอแล้ว อ่า วาง วางแม่งให้เยอะๆไม่พอกูมีเสริม นี่ไง ห้าสิบตัวได้อยู่มั้งฟาร์มแค่เนี้ย แล้วไปไหนหมดวะ เฮ้ย มีหิวกันเหรอมานี่เร็วมานี่มานี่ มานี่มานี่มานี่เดี๋ยวพี่ล่อ พี่พาเข้าฟาร์ม มาเร็วจะให้อะไรกิน มาเร็วมาเร็ว ไปเข้าฟาร์ม ไปแล้วไปเข้ามาอีกตัวนึงไปไหน อีกตัวนึงอะ เดี๋ยวก่อน อีกตัวนึงเดี๋ยวขอทำประตูก่อน เอ่อประตูประตู ประตูปั๊บ โอ้เย่โอ้เย่โอ้โอเย่ นั่นแน่หูตาไวเนี่ยถือหน่อยก็มาเบยเข้ามา เข้ามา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  เดี๋ยวต้องมีลูกกันนะ น้องๆหนูๆนะพี่ให้ ชิปหาย เอาออกไปก่อน มันออกไปได้ปะวะ นี่แหละเฮ้ยหมูไร้ราวลงมา เฮ้ยหมู หมูจมดิน มาเร็วให้กินคนละอันหนึ่งอัน สองอัน อ้าว สามอัน ตัวเนี้ย ตัวนี้ทำไมมันจมดินวะสี่อันแล้ว โอเค เยอะแล้วนะ โอเค ออกลูกออกหลานวัวล่ะ สวัสดีวัว ว่าไงกินอะไรยังกินพองดิรอข้าวข้าวเหี้ยมีแต่หญ้ากินไหม เอาไป อ่าได้ได้กันทุกตัวแล้วก็ฟิตเทอร์ลิงฟิตเทอร์ลิงออกมาตัว <laughs> เย้ ฟาร์มหมูกับฟาร์มวัว เสร็จ แต่ยังไม่ถึงห้าสิบตัวแล้วข้าวกู เออ สงสัยต้องทำเยอะๆมั้งครับ ฟา ฟาร์มข้าวเนี่ย วุบ เหยียบซะ พัง <laughs> ลืม ลืมว่าห้ามเหยียบ ขอโทษ เอา เอ้ยต้องต้องฉาบหน้า เออ แล้วค่อยวาง กูเหยียบเลย บินมาเลย เดี๋ยวเอาเอาไฟไปติดฟาร์มฟาร์มหมูก่อนนะฮะ ป้องกันคลิปปง creeper โอเค จะได้ไม่เหงากัน รู้สึกว่าฟาร์มหมูจะใหญ่กว่าฟาร์มวัว <laughs> มึงเสือกเลย ไม่ใช่ตรงนี้ ติด อ่า อ่ะมีไฟแถวนี้อยู่แล้ว กูก็ต้องติด อะไรเนี่ย มีหญ้า อุดมสมบูรณ์ โอเค ตกกลางคืนก็จะได้ สว่างอัน โอ้โห บ้าน บ้านอันแสนสุขของฉัน บ้านของ บ้านอันแสนสุขของดิฉัน เริ่มเป็นโรงเป็นร่างแล้ว ที่เหลือก็ ทำยังไง ที่เหลือก็เคลียร์ของ และเดี๋ยวเรา ไปหาหมา เอาหมามาเลี้ยงนะฮะ รู้สึกจะเหงา ไม่มีหมา เดี๋ยวขอ เออ เก็บ เก็บ เก็บของก่อน เก็บกระดูก ขนไก่ อะไรเนี่ย ไม่รู้ ไม้ เดี๋ยวเอา เดี๋ยวทำบ้านดีๆเลยดีกว่า เออ เอา เอาไม้แตกไปแปลง ไปแปลง ไปหลอมเป็น เอ่อ หินที่แบบดูมีคุณค่า มีราคาขึ้นมาหน่อย นะ เดี๋ยวทำยังไง เดี๋ยวให้ดูกันนะฮะ เดี๋ยวเอา ของไปเก็บให้เรียบร้อยก่อนแล้วกัน อ่า ทำอย่างสะทุนเลย อ่า ใยแมงมุมนะครับ โคโค่บีนนะครับ ดินปืนนะครับ อาหารหมานะครับ ทรายนะครับ อะไรครับ หมดยังครับ ตกปลาไหมครับ ปลาหกสิบ ปลาหกสิบสี่ตัว ลืมเลย ไป ตกปลากัน ได้เวลาตกปลา หกสิบสี่ตัว พระเจ้า มีแหให้กูไหมเนี่ย อยากได้แหมากเลยตอนเนี้ย ไม่เป็นไร เรามีที่ตกปลาก็ตกไปแล้ว ตกตัวหน้าแม่งเลย กินดิ กินเลย กินไหม มันจะกินไหม กิน งับ เจ๊ะ หนึ่งตัว ดีมาก ก็ต้อง รอดูไปเรื่อยๆนะฮะ หลังจากที่เราได้ฟาร์มวัว ฟาร์มหมูแล้ว ยังเหลืออะไรอีกอะ เลี้ยงสุนัข ตกปลาให้ครบ หกสิบสี่ ตัว ทำชุด diamond โอ้โห ชุด diamond นี่หนักเลยนั่งขุดตาเหลืองอะ ประตูนรก เยอะ นับไปถ้วน episode เก้าแล้วอะ ยังไม่ค่อยได้อะไรเลยอะ ปลาก็ตกได้ตัวเดียวเนี่ยสะทุนชีวิตจริงๆ ตกให้ได้เยอะๆเลยนะฮะ ตกให้ได้เยอะๆเลย กลับมาครับหลังจากที่เราไปตกปลาจนมืดแล้วนะฮะ ได้มาสองตัว พระเจ้า ทำกับฉันได้ โธ่เอ้ย แล้วมีอยู่ quest หนึ่งนะฮะที่จะต้องเออ ปลูกต้นไม้ รอบๆบ้านให้ได้แปดต้นนะฮะ ทำยังไงครับ มันจะมีเอ่อ ที่ปลูกปลูกป่า ไอ้ที่ปลูกต้นไม้อ่ะ มันจะเป็น ยังไงอ่ะบอกไงอ่ะเดี๋ยวนอนก่อนให้มันกลางวันก่อนนะฮะ แล้วเดี๋ยวกลาง เสร็จยังเนี่ยโอเค เดี๋ยวให้มันหลอมให้เสร็จก่อน ตื่นมาคงจะหลอมเสร็จหรือเปล่า แม่งเท่าเดิม มันไม่ตามเวลานี่หว่า โอเคครับเฮ้ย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  เสร็จแล้ว แครอทแล้ว เดี๋ยวต้องปลูกต้นไม้ อันไหนนอ มันจะมีไอ้ที่วางต้นไม้อยู่อะไม่รู้ว่าออฟไลน์มันจะมีหรือเปล่า เดี๋ยวมันต้องขุด ต้องตัดต้นไม้ นะฮะแล้วก็อย่าตัด ได้ไหม มีไหม ไม่เคยได้นะฮะ สงสัย quest นี้ โอ้เดี๋ยวให้อาหารวัวก่อน ว่าไงวัว ฮัลโหล กินกินหญ้าเหรอ กินหญ้า ทุกเช้า นะ จะได้แข็งแรง featuring กัน ต้องกินด้วยเหรอ เด็กๆไม่ต้องกิน เสือกเลยเสือกเลย หมูก่อนหมู ฟาร์มหมู ฮัลโหลเพื่อนรัก กินไหมกินไหม กินกินแครอทกินแครอทกัน เอาไปหนึ่งอันเอาไปหนึ่งอันเอาไปหนึ่งอันเอาไปคนละหนึ่งอันนะฮะเอาไป featuring กัน featuring กัน ออกลูก <laughs> ออกลูกออกหลานอย่าออกมานะเดี๋ยวแม่ตีเลย ปลูกใกล้ๆบ้าน แปดต้นเหรอครบยังอ่ะ เดี๋ยวมานับดูหนึ่งสอง สามสี่ห้าหก <laughs> เอา นับใหม่มึนหัวหนึ่งสองสามสี่ห้าหก เจ็ด แปดนู่นแปด <laughs> เย้ <laughs> ครบแล้วปลูกต้นไม้แปดต้นนะฮะเพื่อรักษาธรรมชาติ ไง เดี๋ยวเราเอาแครอทมา อ่า เอา <laughs> ตัดผิดอันมันยังไม่ไอ้นี่นี่หว่ายังไม่โต เนี่ยแล้วเราก็ปลูกไปใหม่นะฮะ แครอทโอเค แปลงสี่แปลงนี่นะฮะสี่แปลงครบแล้ว ยังไม่มีอันไหนขึ้นอันนี้ถ้ามันขึ้นแก่ๆแล้วแสดงว่า แสดงว่าเสร็จแล้วนะฮะ ใช่วะ มันแก่ได้หน่อยยังเนี่ย ยังยังยัง เออเอาเมล็ดมา ดูดูดูยังไม่ค่อยเป็นนะมือใหม่ครับมือใหม่ มือใหม่หัดหัดปลูก โอเค ปิดไป ทีนี้แล้วก็ ต้นไม้ก็ครบแล้ว ฟาร์มหมูฟาร์มวัว เหลือแต่ตกปลาเนี่ย ตกปลาให้ได้ หกสิบสี่ตัวนี่ ยังฮะยังยังยากอยู่ หมาเหมือนกัน เออหมาก็เลี้ยงไม่ได้ ให้กระดูกมันแล้วมันไม่ตามเราอะ ไม่รู้จะทำยังไง เลี้ยงได้ปะวะ เล่นคนเดียวมันเลี้ยงหมาได้ปะวะ ไม่รู้อะ เดี๋ยวต้องเอาหมาไปไว้ในบ้านอะถือว่าเลี้ยงแล้วกัน <laughs> เดี๋ยวขอตกปลาก่อน เอาให้ได้ห้าตัวนะฮะจะได้เก็บไปเป็นคอลเลกชัน เก็บ quest ไปเลย แถวนี้มีปลาปะเนี่ยตกที่อื่นก็ได้วะ ปึ๊บ หนึ่งตัวขออีกสองตัวแล้วกัน สองโอ้โหแถวนี้ปลาเยอะเว้ยปลาชุมปลาชุม ขออีกตัวนึง อีกตัวนึง ตัวเดียวเอง แล้วเดี๋ยวพาหมาเข้าบ้านนะฮะ <laughs> หมาไม่มีกระดูกให้ด้วยอ่ะ เอาอะไรให้มันอ่ะหญ้าเหรอแครอทหรืออะไรยังไง นี่ไงหมามายืนมองสงสัยอยากกินปลาดินะ อยากกินปลาดิ เดี๋ยวรออีกตัวหนึ่งก่อน มองอะไรวะ มองอะไร มึงมองอะไร อยากกินปลาเหรอ ใช่ปะ กินปลาเหรอ มาดิ สงสัยต้องพาหมาเข้าบ้าน ไปไปไปตูบไป ไปไป เข้าบ้านไป ไม่รู้แล้วกูเอาตัวนี้แหละ ไป ตกปลาใส่หน้า ไปนี้อ่าอ่าอ่าแม่งดื้อแม่งดื้อ เอามันไปเองมันไปเอง นู่นถูกถูกทางแล้วไปไปดันตูดไป <laughs> ดันตูดมันเข้าบ้านนะฮะ เข้าบ้านไป เออดันตูดไปเข้าบ้าน เออเข้าไป เข้าไปเข้าไป ขุดทางขุดทางให้ ขุดทางให้เออ ไปไปทางนี้ไปทางนี้เข้าไปเข้าไป ตรงไปเออตรงไปตรงไปตรงไปอีกตรงไปอีก อย่าอย่าลงน้ำนะมึง ตรงไปสไลด์ลื่นนะดิลื่นดูดูหมา หมา moonwalk ก็ถึงบ้านแล้ว ใกล้แล้วเปิดเปิดตู้เปิดตู้เข้าไปเข้าบ้านไหม เข้าบ้านได้หมาแล้วยู ไป หมาแบบได้มาแบบเต็มใจนะฮะโอ้โหหมาผมและหมารักกันมากเลยชอบคอกันมากนะฮะ ถึงขนาด <laughs> ต้องเลี้ยงดูดีๆนะ ผมเราห่างกันไม่ได้เลยครับห่างกันแล้วเดี๋ยวคิดถึงกันนะฮะดูครับเดินไปแป๊บเดียวก็ต้องกลับมานะ เดี๋ยวคิดถึงกันเห็นไหมมันโผล่โผล่หัวออกมาหาผม คิดถึงใช่ไหมล่ะโอ้ยอยากอยากอยากออกมาเล่น ไหนวะไปไหนแล้ว อ้าวชิบหายแล้วมึง หมาไปไหนอะ เอา <laughs> หมาหาย ไม่น่าเอาเอามานี่มานี่ เออมานี่เข้าบ้านไป เข้าไป ชิบหายแล้วมึง ไปแล้วมึงเพ่นพ่านแล้วมึง เอาชิบหายแล้ว เอาเอามืนแล้วหมาหรือแมวเนี่ย ลงไป ลงไป <laughs> เข้าบ้านไปอย่าดื้อเออเข้าไป เข้าไป เข้าไปเออปิดบ้าน ไป <laughs> เรารักกันมากเลยนะฮะถ้าไม่เชื่อนะฮะ <laughs> ไม่เชื่อเดี๋ยวมันจะโผล่หัวออกมานะฮะ กี่กี่ตัวแล้วเนี่ยเดี๋ยวนำมานับวัวกันหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด <laughs> หมูอ่ะรู้สึกหมูใกล้จะเสร็จก่อนสามสี่ห้าหกเจ็ดเจ็ดเหมือนกัน หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปดแปดตัวนู่นอยู่หลบหลบอยู่หลังต้นไม้ด้วย นี่อ่ะแปดตัวนะ กว่าจะห้าสิบตัว ห้าสิบตัว โอ้แครอท part นี้ก็ไม่มีอะไรครับ part ที่สิบแล้ว เออ ดูกันตาเหลืองกันเลยทีเดียวเชียว เดี๋ยวเรามาต่อ กัน part หน้า บ๊ายบาย ท่านผู้ชมที่เคารพรัก